สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 8 มกราคม ปีพ.ศ. 2565 นะคะ ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ สำหรับคำขวัญวันเด็กนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ มอบคำขวัญวันเด็กประจำปี พ.ศ. 2565 ดังนี้ค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ สำหรับในวันเด็กแห่งชาตินะคะ โดยปกติถ้าเกิดเหตุการณ์ปกตินะคะ แต่ละโรงเรียนนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กๆนะคะ ส่วนในปีนี้นะคะ ก็ต้องติดตามข่าวสารและความคืบหน้าต่อไปนะคะ ว่าแต่ละแห่งเนี่ยยังคงจัดกิจกรรมเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ ค่ะ วันเด็กในปีนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะช่วงโควิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ